ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูคู่มือการใช้งานของบทเรียนออนไลน์เรื่องการออกแบบและเทคโนโลยีนะคะในชีวิตประจำวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็จะมีหน้าแรกก็จะมีบทเรียน จุดประสงค์ของบทเรียน แล้วก็ประวัติผู้จัดทำนะคะ แล้วก็จะไปบทเรียน บทเรียนก็จะมี 3 บท ก็บทที่ 1 จะเป็นเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน บทที่ 2 ก็จะเป็นระบบทางเทคโนโลยี บทที่ 3 ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ นี่นะคะ บทแรกของเราก็จะมีห้องเรียนออนไลน์ ก็จะเป็นสไลด์นะคะ แล้วก็วิดีโอการสอน แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดก่อนเรียนและหลังเรียน หลังเรียนแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็จะมีเกียรติบัตรให้นะคะ แล้วก็บทที่ 2 ก็จะเหมือนกัน แล้วก็ทุกบทก็จะมีเกมให้ทุกบทเลยนะคะ แล้วก็จะมีแล้วก็ไปจุดประสงค์ของบทเรียนว่ามีอะไรบ้าง แต่ละจุดประสงค์มีนะคะ แล้วก็ประวัติของผู้จัดทำนี่ก็ตามนี้เลยค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ